สวัสดีค่ะ มาเชื่อมบัญชี TikTok ของคุณกับบัญชีผู้ขาย TikTok Shop เพื่อเริ่มขายสินค้าผ่านแถบร้านค้า วิดีโอสั้นและไลฟ์สตรีมกันค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ เพียงเข้าไปที่บัญชีของฉัน และเลือกบัญชี TikTok ที่ต้องการเชื่อมโยง จากนั้นกดเชื่อมโยงบัญชีทางการ คลิกยอมรับเงื่อนไข และทำตามขั้นตอนของระบบ หลังจากนั้นระบบจะแสดงข้อความเชื่อมโยงสำเร็จค่ะ เมื่อผู้ขายเชื่อมโยงบัญชีร้านค้าเข้ากับหนึ่งบัญชีทางการแล้ว เมื่อพ้นช่วงทดลองร้านค้า ผู้ขายจะสามารถเพิ่มบัญชีการตลาดได้อีก สี่ บัญชี ซึ่งจะช่วยเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้มากขึ้นค่ะ อย่าลืมตั้งค่าให้เรียบร้อยเพื่อเริ่มทำคอนเทนต์แนะนำสินค้าบน TikTok Shop กันได้เลยค่ะ